นี่ครับขนมเทียนนะ หอมอ๋อตัวนี้เป็นไส้มะพร้าวไม่ใช่ไส้ถั่ว อืม อืม อร่อย อร่อยมากครับขนมเทียนอร่อยมากครับ
พวกกัน สวัสดีจ้า มารถคันไหน
มารถนำขบวนครับ รถตู้ อืมอร่อยครับอร่อย ไปดูต่อครับ
โตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา อ่าคุณครูท่านอ้าวสาธุ อ้าวถวายสาธุ อาถวายสังฆทาน อาถวายปัจจัยวัดโพธาราม จำนวนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอาสาธุ
รถรถรถตู้ในในขบวน เทียนพรรษานะครับชะลอชะลอความเร็วด้วยนะครับชะลอความเร็วรอรอรถนำขบวนนะครับชะลอความเร็วนะครับรถตู้ครับ รถตู้ชะลอความเร็วนะครับรถตู้รถตู้ รถตู้รถตู้อยู่ในขบวนชะลอชะลอรถนำหน่อยครับ ชะลอความเร็วครับ ชิดชิดซ้ายชิดซ้ายหน่อยนะครับ ซ้ายหน่อยครับ ได้ไหมองศา
ครับผมตอนนี้ก็ออกเดินทางจากวัดที่สามแล้วนะฮะเราจากวัดโพธารามแหละเราเดินทางออกมาแล้วแล้วเราตอนนี้จะไปวัดที่สี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนครับ พี่ต่ายเราจะไปที่ไหนต่อพี่
วัดป่าว่านไฟนะครับ เป็น วัด จุดที่จะต้องไปถวายเทียนในลำดับที่สี่ครับ
อ่านะฮะอยู่ที่ตำบลบ้านเอ้ยตำบลบ้านตู่ใช่ไหมมันเขียนบ้านตู่หรือบ้านดู่พี่
อ่า
บ้านตู่หรือบ้านดู่
ไม่แน่ใจ
<laughs> แต่อยู่อำเภออาจสามารถนี่แหละใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคนะฮะยังร่วมทางกันไปยาวๆนะครับนะเฮ้ยพี่ตายนี่มีอะไรจะบอกนะเงียบๆนะเสียงแกเพราะมากนะเดี๋ยวจะชี้ทางให้ว่าไปฟังเสียงที่ไหนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ Channel ต่ายพาร้อง <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
ก็เดินไหนอีกแน่
ครับผมก็ถึงกันแล้วนะฮะวัด อ่าวัดที่สี่นะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกครับวันนี้นะฮะ มารอบนี้ วัดที่สี่ถึงช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะฮะเนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้รถตู้ก็พยายามหาที่จอดกันนะฮะแล้วก็ลงนะครับเนี่ยบรรยากาศเป็นประมาณนี้ครับ นะ เปียกกันทั่วหน้าครับนะฮะแต่ด้วยแรงศรัทธานะฮะแล้วก็แรงบุญนะฮะไม่ย่อท้อครับเปียกก็ทำต่อนะครับ โอเคครับดูบรรยากาศต่อครับ นะครับพอมาถึงแล้วเขาก็มีโรงทานให้นะฮะ ตัวนี้เขาทำร้องแต่ช่วงเพลเลยนะ นะกับข้าวเยอะแยะเลยนะฮะ แกงเขียวหวานผัดผักนะฮะ ตัวนี้น้ำยา น้ำยาป่านะครับโอ้โห ของหวานก็มีครับขนมจีนของหวานนะฮะ โรงทานนะครับ ผลไม้ขนมหวานนะฮะ มีส้มตำด้วยนะครับทางนี้ก็จะเป็นน้ำนะฮะ อ่าส้มตำตำกันสดๆเลยนะฝั่งนู้นนะครับ นะ ถึงแม้ฝนจะตกนะฮะแต่เราก็ยังอบอุ่นนะครับ ด้วยการต้อนรับนะฮะด้วยการต้อนรับ
มาที่สาม
ครับตอนนี้ก็มาถึงศาลาแล้วนะฮะดูศาลา
ของคุณบอล
ศาลาเติมบุญครับเติมธรรมเติมสุขนะฮะนี่
ของข้อมูล
ใหญ่โตน่าดูเลยครับเนี่ยฮะด้านหน้า
แม่โพเรียงพงเพชรอาศัย เอออ่าถ้าโยมให้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังรอนะฮะในพิธีแล้วก็จะเป็นการรวบรวมปัจจัยศรัทธาต่างๆแต่ละรถนะฮะเพื่อถวายขอให้วัดต่อไปนะฮะแล้วก็จะเป็นการ ถวายเทียนต่อไปนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะฮะรอพิธีเดี๋ยวถ้าพิธีเสร็จก็จะทำการมอบและถวายต่อเลยได้เลยครับ
ว่า แต่ว่าสมกับเป็นวัดพัฒนานะอาตมามาตั้งแต่นานแล้วแหละ ไม่ได้สิบกว่าปีแล้วบอกถือว่า พัฒนาไปอย่างร่มรื่นถือว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง วัดประชารัฐ กำลัง พ่อวันชัยถอยโอก็กำลังน่าจะเดิน ไว้ในอาวาสแห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นผู้แทน ถวายยอดปัจจัยสองหมื่น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทเอาสา ธุ
เถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ก็ขอความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชน ผู้ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศล ผู้แสวงหาคุณงามความดีโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ใน วันนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดี ที่วัดป่าหวันไฟแห่งนี้ มีผู้มีบุญมาเยี่ยมนะ ผู้มีบุญมานี่ เศรษฐีมาฝนก็ตกนะโยมนะ ยามฝนไปไหน
กราบ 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 ญาติโยม
ครับตอนนี้ก็ถวายเทียนพรรษาเรียบร้อยแล้วนะในเป็นวัดที่สี่นะครับนะถวายปัจจัยถวายอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะรับพรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ลำดับสุดท้ายเลยคือต้องไปทานลงทานนะฮะมีทุกวัดทานทุกวัดนะครับไปเราไปลงทานกันต่ออีกนิดนึงแล้วก็เคลื่อนย้ายไปเดินทางไปต่อในวัดที่ห้านะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับผมโอเคครับไปครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ก็วัดที่ห้านะฮะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะวัดที่ห้าก็จะเป็นวัดวิมลนิวาสนะฮะ ที่จะเข้ามาถวายเทียนพรรษานะครับเป็นวัดที่ห้านะฮะวันนี้เราต้องไปกันด้วย เก้าสถานที่ด้วยกันนะฮะที่นี่เป็นที่ห้านะฮะ เพราะงั้นเหลืออีกสี่สถานที่ไม่รวมตรงนี้นะไปครับชีวิตต้องสู้นะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเราจะจบกันอยู่ที่กี่โมงไปดูกันต่อครับไปไปดูบรรยากาศครับ
ห้าร้อย
อ๋อพอเข้ามานะฮะห้องเป็นบรรยากาศห้องแอร์นะฮะ ตอนนี้ท่านพระครูก็กำลัง รวบรวมนะฮะปัจจัยตามรถนะฮะ
ญาติโยมเข้ามาด้านในได้นะห้องเย็นนะเป็นห้องแอร์ด้วย
นะฮะ ปัจจัยตามรถว่าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้สรุปยอดนะครับ
สจพงเทพโชติรัตน์ คันที่สิบแปด สี่ร้อยบาทสาธุ ร้านจงเฮง
ส่วนฝั่งทางนู้นนะด้านซ้ายนะฮะรู้สึกว่าจะมี ดอกไม้ธูปเทียมครับดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นโรงทานด้วยหรือเปล่านะฮะอยู่ทางด้านซ้ายด้านนอกนะครับ
นายท่านนใจวังหน้าร้านต้อง